ลูก ไปไม่ได้ มันแฉะบริเวณบ้านเรานี่แหละ
เฮ้ย เออตะเลย นะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ สวัสดียามเย็นๆเนาะนะคะ แดดร่มลมตกออกมาเดินเล่นนอกบ้านเนาะนะคะ แม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ
ใครดื้อโดนดุเด้อ กินไหมน่ะ กินต้นใบยาลาบไหมพี่ดาว มามีของเราหุ่น slender เลยนะคะแม่ๆ สี่คูณร้อยใช่ไหมลูก <laughs> สี่คูณร้อย โอ้โห หลบไม่ทัน เต่าต้องเร็วกว่านะคะ โชคมงคลนะคะแม่ๆ เพราะว่าเขา ตรงไหนตรงนั้นเลยนะคะ เวลาวิ่ง เดินสักสี่ห้ารอบลูก เดินเลย เด็กน้อยของเราไม่เดินนะคะ แม่ๆคือวิ่ง อย่าวิ่งตกกำแพงเด้อนะ
ให้เอ็ดแล้วให้ออกแล้ว
ก็ได้อ๋อ
ให้ฮะ
<laughs> บอก พ่อดาวบอกว่าเหนื่อยสุดๆแล้ววันนี้นะคะ เพราะว่านะคะไปทำบ้านให้โชคมงคลในศูนย์คดนะคะแม่ๆ สามวันแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ยังไม่มีกำหนดที่จะเข้าไปหรอกเนาะนะคะแม่ๆ เพราะว่ามามิของเรายังไม่ยังไม่แข็งแรงยังอ่าร่างกายยังไม่ปกติ เดินสักสี่ห้ารอบลูก เตะให้ยวงแม่หนุมองกะบอนอมองกะเตะให้เนื้อ เดินสิลูกเดินเดิน เดินสิคะ วันนี้ก็มืดครึ้มทั้งวัน
จีได้บุญชูในเออบุญชูเลย
เออ จีบนากะก่อนเหรอ
หาตัดซ้อน
อืม
จีแล้วก็จีให้ ในบุญมอง
อยากไปไหนลูก
ไอ้ก็อยู่เที่ยง
ไปไม่ได้เขาไถรุดนาแล้วเขาไถ จะหว่านข้าวแล้วลูกไปไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้แหละแล้วไปอยู่ในศูนย์โคตรถึงไปเดินเล่นโอ้ย
โอ้ยแกพูดโอ้นี่แหละแล้ว
เออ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 
มูเลยอ๋อแล้ว
เอา
อาจารย์เลยพูดมูเลยใช่ไหม พูดตัวไปจริง มาใช่ไหม ไอ้ที่กูเปลี่ยนจอไอ้กูเล่นสวย มึนมึน บอกก่อนนี่มันอันนี้เราอ่ะ อืม
เดินหน่อยลูกโดนหน่อย
อืม มาพออะไรกัดปะปะปะเลยเร็ว มาอยู่ไหน
เดินเดินเดิน
มา
พ่อดาวก็ปิดประตูไว้สิ พ่อดาวปิดประตูไว้เลย
เฮ้ย
<laughs> อ่ามีเด็กจะขโมยออกนอกบ้านนะคะแม่แม่
เฮ้ย
พ่อดาวปิดประตูเลย แม่รักชอบนะคะชอบท่านี้ของโชคมงคลนะคะแม่แม่ หางขี้หูตั้ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา
จับแล้วทำไมไม่กินอ่ะลูก อุ้ยอุ้ยอย่าชนกันนะอย่าชนกันนะ
ไอ้กูเบี้ยวเวียนเขาอยู่เลย
โชคมานี้เลยโชคไม่ต้องไปหาแม่ โชคออกมานี้เร็วลูก โชคน้อยออกมานี้เลย บรรยากาศยามเย็นๆรอบๆบริเวณ อากาศสดชื่นมากนะคะแม่ๆ แมลงเม่ากำลังจะออก
เนี่ยก็มือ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 ไปไปมือที่อ่ะมู
มาให้ อะไรนะ
เออ
มดเหรอ
ไปปีมือวี
บอก ให้กัดโชคเลย ไม่อยากจะเดินออกจากแม่
เนี่ยตกรถมุนเลย
หมดเยอะ หอบมาทางนี้ลูกหอบมาทางนี้ เออ หมุน แม่รักไม่ได้ดูเด้ว่ามีมด มดไฟเยอะ บริเวณบ้านมามีนะคะ มดไฟเยอะมากนะคะ แม่แม่ ยิ่งฝนตกนะคะ ยิ่งนะคะ ขึ้นขุย กัดนะคะ โชคมงคล <laughs> กัดเด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อ
นี่หมดเลย
บอก ดูขาให้ลูกหน่อย ดูขาให้โชคหน่อยว่าเยอะไหม โอ้ โชคมานี่เร็วเร็วยายดูให้มดกัดไหม โชคมานี่เร็ว เมื่อไหร่มามีจะหายสักที แต่ก็ดีขึ้นแล้วแหละ เริ่มปกติ อยากให้หายแบบที่ว่า โอ้ย บึกบึนแข็งแรง มามีของเราจะได้อวบขึ้นเนาะนะคะ แม่ๆตอนนี้นะคะ โทรมมากนะคะ ดู ดูขอบเขา สะโพก ด้านสะโพกเนาะ ยุบลงเยอะ ไม่ใช่ลดน้ำหนักไปได้เป็นถึงร้อย ร้อยโลหรือสองร้อยโลเนาะนะคะ แม่ๆรู้สึกว่าประมาณสองถึงสามร้อยโลนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้จะถึงก็คงจะไม่ถึงสามตันแน่นอนเลย ลดเยอะนะคะ แม่ๆ น้ำหนักมามีของเราลดลงเยอะมาก สัมภาษณ์โชคน้อยสิ ทำอะไร มดกัดไหม มดกัดไหมครับ อุ้ยกินเป็นเหรอลูก แม่รักอยากให้แม่ฟ้ากินต้นใบยะลาบนะคะ เขาบอกว่ากินหายท้องเสีย แต่เอามาให้มามี มามีกลับไม่กิน โชคมงคลกินใช่ไหม อุ้ยมด พอกัด โชค <laughs> เออ โชคผมกินครับ ดู โชคกินเหรอครับ บอกแม่ฟ้ากินหน่อยสิ มามีกินหน่อยสิลูก
ตายมาไม่รู้มั้งมันตายมา
หมอหมอแม่หมอ ออนให้แม่หมอ ฟ้ากินแล้วลูกกิน กิน เออ กินเลย กินใช่ไหม อืม กินเลยลูกกิน สะอาดอยู่แม่เก็บมาสะอาดอยู่ สะบัดสะบัดหนูก็สะบัดเพิ่มอีกแล้วก็กินได้ ใช่ไหม เออ กินเลย เออหนูก็สะบัดสะบัดอีกเพิ่มอีกก็ได้กินได้แล้ว แม่ก็เก็บมาตรงจากสะอาดอยู่ มดกัดหนูบอก ระวังนะโชคยุงมดกัดนะ อืม กัดไหมมีกัดไหม สงสารแต่มามีนะคะแม่แม่ได้เดือนหนึ่งแล้วยังไม่อาบน้ำ <laughs> สุดยอด อ่า สาวสวยของเราไม่ได้อาบน้ำนะคะแม่แม่อ่าเดือนหนึ่งแล้วนะคะ โอ้โชคอย่าเหยียบสิลูกอย่าเหยียบอย่าเหยียบแม่จะเอาให้ ยายจะเอาให้แม่ฟ้า เออเก็บกินก็ดี ถ้าเป็นสมุนไพรเหมือนคนอื่นเขาว่าขอให้หายปกติเด้อมามี เนาะโชคมงคล อันนี้ก็ทำอะไรเนี่ยเด็กน้อยนี้ทำอะไร ด้านนี้มืด ครึ้มเหมือนฝนจะตก ขึ้นแท่นบัลลังก์ <laughs> ขึ้นแท่นบัลลังก์ เด็กน้อยของเราโอ้โหตกตกตก เออ เล่นกันเลย เล่นทุกวันทุกวันมีความสุขดูนะคะโชคมงคลรู้จักขุดแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> ถ้าขุด เออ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  เรียนรู้เร็วมากมากเลยเด็กน้อยของเราดู มันมีทำอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้ทำอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ อุ้ย แบตแต่แต่เด้อ โอ้โอ้เธอแตก ไม่แตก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 
ว้าเลย
ไม่แตก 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 มันแค่
มองคายมองจะสวยเอาใจโดนมอง
<laughs> ไม่แตก
ไอ้ลอยเนี่ยสดละฮะมาเอ้ย
ไม่แตกหรอกพ่อดาว
ไอ้เต้นเนี่ยว่าเนี่ยไอ้เชี่ยอยู่เนี่ยหลอกอยู่
เออ นี่เคลียร์อันนี้
เออโศก
นี่อันนี้มันอันตำซื้อ
เฮ้ย
ดู มามีระวังลูกเด้อ อืม รู้แล้วแหละ ถ้ามันจะท้องเสียอีกมันต้องกินดิน อันนี้มันไม่กิน ไม่เป็นไรมั้ง ใช่ไหม มามีแข็งแรงแล้ว เด้อโชคมงคลขุดดินนะคะแม่แม่ ถ้าขุดดินผมเท่ไหมครับดู <laughs> งาจะออกวะลูก <laughs> ทั้งใช้เท้าทั้งใต้ปากเลยเหรอ โอ้สนุกใช่ไหม สนุกมากเลยครับผม ผมสนุกมากดู นะคะ <laughs> อ่าไม่อ่าใช้เท้าไม่พอใจนะคะ ใช้ปากนะคะ ผมต้องสูงกว่าแม่ฟ้าครับ ผมต้องอยู่สูงกับแม่ฟ้า อืม วันนี้อากาศชื้นนะคะ อากาศเย็นชื้นนะคะ แม่รักแม่ได้อาบน้ำให้โชคมงคลเลยตัว อ่า ตัวมอมแมม จะอึบ่ ตดแตกนะ
เจ๊มือเจ๊มืออยู่
จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ตามกันด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ